ครับสวัสดีครับพบกับตำราในส่วนของโหราศาสตร์โบราณนะครับ วันนี้ จะพาทุกท่านนะครับมาดูลักษณะนะครับ ดวงนะครับเส้นนะครับที่เขาเรียกว่าดวงคนอุปถัมภ์นะครับ ซึ่งลักษณะนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณ เนินนะครับเนินสุขนะครับ เนินสุขก็คือเนินครอบครัวเนี่ยนะครับอยู่ตรงบริเวณ ทางนิ้วโป้งนะครับ ซึ่งผมก็จะ วาดเส้นชีวิตนะครับเพื่อที่จะให้ดูว่าอยู่ฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมานะครับ อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตที่ดีนะครับตามตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ ก็บอกว่าจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับแล้วก็ยาวมันจนถึงข้อมือ แสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะครับจะมีอายุนะครับที่ยืนยาวนะครับลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะลายมือนะครับ คนที่จะ ไม่มีอุปสรรคนะครับถ้าลักษณะเส้นนะครับ คมชัดลึก ตามตำรับตำราถือว่าดีนะครับ ทีนี้เส้นชีวิตที่ไม่ดีเป็นยังไงก็จะมีเส้นตัดขวางลักษณะนี้นะครับ ตัดขวางก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น หรือลักษณะเส้นนะครับที่มีลักษณะเป็นเกาะเกิดขึ้น ถ้าเส้นมีลักษณะเป็นเกาะหมายถึงอะไรนะครับก็จะหมายถึงลักษณะ มีโอกาสนะครับที่จะ มีโรคมีภัยเนี่ยโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตต่างๆนะครับโรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องเนี่ย หรือในส่วนของลักษณะเส้นชีวิตนะครับที่วิ่งมาแล้วก็ขาดนะครับก็คือไม่ต่อกัน ตามตำรับตำรานะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้มาดูลักษณะนะครับเนินสุขบริเวณนี้ก็คือเนินสุขทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราจะมาดูลักษณะนะครับที่เรียกว่าดวงคนอุปถัมภ์นะครับเป็นยังไง ดวงคนอุปถัมภ์เนี่ย ให้ดูลักษณะนะครับลายเส้นนะครับที่เกิดขึ้น นะครับเส้นที่ตั้งขึ้นอย่างนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่าดวงคนอุปถัมภ์นะครับลักษณะเส้น ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีเยอะนะครับก็จะมีลักษณะนะครับ จะเป็นคนนะครับที่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับลักษณะ อันนี้ก็คือจุดที่1นะครับจุดที่1ก็คือดวงคนอุปถัมภ์ อันนี้นะครับลักษณะหมายเลข1นะครับ ทีนี้หมายเลข2นะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับ ที่เรียกว่าเส้นมันนี่ลายนะครับ มันนี่ลายก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้แหละอุ้งมือนะครับ ลองดูนะครับลักษณะนี้ก็จะเป็นเส้นที่วิ่งขึ้นไปลักษณะนี้แหละ ตรงบริเวณอุ้งมือด้านข้างนะครับอันนี้ก็คือหมายเลข2นะครับเดี๋ยวจะงงกันนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเส้นที่เรียกว่า มันนี่ลายนะครับหมายเลข2มีหมายเลข1แล้วหมายเลข2นะครับ อยู่เยื้องๆฝั่งในส่วนของเส้น ชีวิตนะครับ อยู่ฝั่งนี้แหละนะครับหนึ่งนะครับก็คือลักษณะเส้นนะครับที่ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเส้นที่เรียกว่า เนินสุขเนี่ยแหละบริเวณนี้ก็คือเนินสุขทั้งหมดนะครับ นี้ก็คือลักษณะที่เรียกว่าดวงคนอุปถัมภ์นะครับ ข้อที่1นะครับลักษณะเส้นบริเวณนี้ก็บอกว่า จะ มีคนอุปถัมภ์นะครับค้ำชูนะครับ ข้อที่2ก็คือมีคน หยิบยื่นนะครับความช่วยเหลือนะครับให้กับเราอยู่ตลอดเวลานะครับ3ก็คือ ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่ามีบุญเกื้อหนุนนะครับหรือบุญสัมพันธ์กรรมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้จุดที่2นะครับตรงอุ้งมือลักษณะนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่า money line นะครับ money line เป็นเส้นที่ดีนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิง นะครับก็จะมีสามีนะครับ ให้เงินให้ทองใช้นะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นเส้น money line อีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่เรียกว่า ดวงคนอุปถัมภ์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ